เชิญครับ เชิญครับนักศึกษานั่งก่อนได้นะครับ คุณเกลใช่ไหมครับ
อาจารย์จำชื่อหนูได้ด้วยเหรอคะ
อ้าวก็เมื่อกี้เพื่อนคุณเพิ่ง แนะนำให้ผมรู้จักเลยครับ ว่าแต่มี ธุระอะไรครับ
หนู อยากจะมาขอโทษอาจารย์นะคะ ที่เพื่อนหนูเขาไปแกล้งอาจารย์แบบนั้น หนูรู้ค่ะว่ามันไม่เหมาะสม หนูขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ จริงมันเล็กน้อยมาก ผมไม่ถือครับ แล้วนอกจากเรื่องนี้ มีอะไรอีกไหมครับ
หนูอยากจะมาปรึกษาอาจารย์เรื่องรายงานนะคะ
มันอีกตั้งนานนะจริงๆยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับ
ก็ เดี๋ยวใกล้ๆก็จะมีคนมาปรึกษาอาจารย์เยอะ หนูกลัวว่าอาจารย์จะไม่มีเวลาให้หนูอะค่ะ หรือว่า ตอนนี้อาจารย์ไม่สะดวกหรือเปล่าคะ
เออ สะดวกครับ ผมสะดวก
ไม่ว่าใครจะคิดยังไง แต่สำหรับฉัน เขาคือรักครั้งแรกของฉัน เกือบ6 เดือนเลยนะ ที่เราสองคนแอบคบกัน ถึงมันจะดูไม่เหมาะสม แต่ฉันโคตรอินกับเขาเลย ฉันชอบเวลาที่ฉันได้อยู่กับเขา เขาทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย แบบที่ไม่เคยมีใครทำให้ฉันรู้สึกได้มาก่อนเลย
กลัวเดี๋ยวแม่เกลจะมาเห็นนะ
ไม่หรอกค่ะ แม่บินไปมาเก๊าเมื่อเช้าอ่ะ คงจะอยู่ในบ่อนอีกหลายวัน ไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่อะ
แล้วแม่เกลเขาไปติดการพนันได้ยังไง
เขาฟุ้งซ่านนะคะ เมื่อก่อน บ้านเรามีหน้ามีตามากกว่านี้ แต่พอพ่อตาย ถึงมรดกของพ่อจะพอให้เราอยู่ได้ แต่แม่ก็จมไม่ลง แล้วก็คิดว่าการพนันมันจะช่วยได้ ทั้งที่ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งเจ๊งอะ แต่ก็ เล่นมันอยู่นั่นแหละ
เกลรู้ไหมว่าเวลาคนเราทำอะไรอ่ะ เขาจะมีเหตุผลคอย support ตลอดนะ อย่างแม่เกลเองเนี่ยเขาก็เชื่อว่าถ้าเขาเล่นไปเรื่อยๆเขาต้องเล่นได้ ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยมันตรงกันข้ามเลย
แปลกนะอาจารย์ คนเรามันจะโง่มองขาวเป็นดำดำเป็นขาวได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าเขามองไม่เห็นนะ แต่เขาแกล้งมองไม่เห็นมากกว่า เหมือนเขาโกหกตัวเองอะ
หนูว่า สักวันหนูต้องเสียบ้านหลังนี้ไปแน่ๆเลยอะ ถ้าหนูไม่มีบ้านอยู่ หนูขอไปอยู่กับอาจารย์ได้ไหมคะ
คือ เกลจะ มาอยู่กับผมได้จริงเหรอ ผมเป็นแค่อาจารย์ตัวเล็กๆห้องผมก็แคบๆไม่ได้ใหญ่โตหรูหราเป็นวังแบบบ้านเกลนะ
หนูไม่สนน่ะ แค่มีอาจารย์หนูก็อยู่ได้หมด
งั้นเราไปอยู่ด้วยกันนะ เกล ถ้าเกิด ผมมีเรื่องอยากขอเกลสักหน่อยได้ไหม แต่เกลต้องสัญญาก่อนนะ ว่าถ้าเกิด ผมบอกเกลไปแล้วเกลจะไม่โกรธ
ขออะไรเหรอคะ
สัญญาก่อนสิว่าเกลจะไม่โกรธ
ค่ะ อาจารย์จะ ขออะไรเหรอคะ
ถ้าเกิดว่า ผมขออัดคลิปตอนที่เรามีอะไรกันได้ไหม เกลอย่าเพิ่งตกใจนะคือ พอเวลา ผมถ่ายคลิปอะแล้ว ผมจะ happy มากขึ้นอะ แต่ผมไม่ได้จะเอาไปเผยแพร่อะไรเลยนะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะลบทิ้ง แล้วก็จะให้เกลเช็คมือถือด้วย
แต่ว่า
นะเกล ผมขอด้วยนะ ผมสัญญาว่า ผมจะไม่ทำให้เกลเสียหาย
ค่ะ
Secret night คืนแห่งความลับของเราที่ฉันเก็บไว้ ฝังมันไว้ข้างใน หัวใจ Secret night คืนแห่งความลับที่มีแค่ฉันและเธอ เข้าใจ จะไม่ยอมให้ใครได้รู้